สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พรรณีมาทำบุญนะคะ ค่ะ แม่สมบัติได้รับมอบหมายจากพระ อาจารย์บุญเกิดค่ะ ท่านมาจากนนทบุรี มา ท่านเป็นเจ้าภาพเลี้ยง เพล พระภิกษุสงฆ์ที่วัดโพนทรัพย์ค่ะ นี่ค่ะ กำลังจัดสำรับ กับข้าวค่ะ
เอออยู่เอาไว้แต่น้ำมันกับอันนั้น
ค่ะ อันนี้หนึ่งปลาปลาปลากระพง นึ่งมะนาวค่ะ นี่ผลหมากรากไม้ นี่ค่ะ
ฮะ
จัดสำรับกับข้าวค่ะ
ตัด
ลาบหมูติค่ะแม่สมบัติ
ลาบคอหมูย่างค่ะ
ลาบคอหมูย่างว่าซั่นค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้เป็นขนมของหวาน
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอีกเดี๋ยวนี้เอาแบ่งใส่
ผลหมากรากไม้ นี่ค่ะ ชมบริเวณวัดกันนำเนาะค่ะ
นะ
เป็นตัวน้อยใช่ไหม
เนี่ย
ใส่กับผลไม้เลยบ่ ใช้ผลไม้ก็ได้มั้ง
เนี่ยมาว่าผักแตงนะ
สองอันสองอัน
จัดเตรียม
ว่าผักผักแตง
พระภิกษุสงฆ์พระอาจารย์ นั่งฉันภัตตาหารเพลค่ะ ที่ฉันตรงนี้ค่ะ ได้ยินข่าวว่าท่านมาถึงแล้วค่ะ แต่ท่านบ่ทันมา นี่ท่านอยู่กุฏิ หลวงพ่อพระครูอยู่ค่ะ ยาน้อยกำลังมา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะเฮีย
เพราะว่าใครเนี่ย กลัวมันเซ็งเลยมันไม่ทำกับบ้าน
แขกมาไกล
อืม
แขกต่างหน้าตอนนี้เปลี่ยนเป็นแขกมาเป็นลาวแล้วล่ะ
ข้าวสวยไหมเฮีย
ข้าวที่นาสวยไหม เขาได้อยู่นะ
ใส่ปุ๋ยหรือยัง
ยังเลยก็ไปซื้อ ปุ๋ยให้เขาเนี่ย
หลวงพี่เพิ่นก็มาจัดซอยอยู่ค่ะ
เอานานู้นใช้ กุ้งนา ไอ้ก็ให้กุ้งนา
พระภิก พระภิกพระสงฆ์ค่ะอยู่วัด จำวัด คุ้มทรัพย์เนี่ยมีเจ็ดรูปค่ะ แล้วก็มาจาก นนทบุรีกับ ท่านพระอาจารย์กับสี่รูปค่ะเป็นสิบเอ็ดรูป สิบสองกับหลวงพ่อพระครูค่ะท่านเดินบ่ไหวค่ะ ตำส้มติหนู
ลูกแม่ลูกแล้ว
เออจ้ะ
ครบพี่
เหนื่อยไหมคะคุณแม่ เมื่อยบ่
ไม่แล้วไม่ได้
<laughs>